สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าเราไม่หยุดนะคะ เราก็ทำงานเหมือนกันนะคะ เราตื่นขึ้นมาเราก็รีบทำงานนะคะ เพราะว่าภารกิจแต่ละวันเราเยอะมากๆนะคะ บางวันเราทำอะไรมันเยอะกว่านี้นะคะ บางวันแบบทำอะไรที่มันมากมายก่ายกองเหลือเกิน แต่ว่าเราอาจจะไม่มีเวลาลงคลิป หรือว่าไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปนะคะ บางทีเราอาจจะตั้งกล้องไว้นะคะ เมื่อเช้าก็กวาดบ้านซักผ้านะคะ ปลูกต้นไม้อะไรหลายๆอย่างนะคะ เพื่อนๆ เราก็บางอย่างเราก็ไม่ได้ที่จะอัดคลิปลงนะคะ บางอย่างเราก็ล้างบ้านถูบ้านอะไรเยอะแยะเลยวันหยุดนะคะ วันหยุดมีอะไรต้องทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราบางวันเนี่ยเราไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ เราทำงานทั้งวันเลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ไม่ได้หยุดนะคะ เราไม่มีเวลานะคะ เราไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนตู้กระโจมบอนสีของเรานะคะ เพราะว่าบางทีเรางานเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะหยุดนะคะ บางทีก็ไปนู่นไปนี่ภารกิจเยอะแยะมากมายก่ายกอง บางทีก็ไปบ้านสวนนะคะ บางทีก็มาที่บ้านสร้าง มาดูห้องเช่านะคะ บางทีวันเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ ไม่ว่างนะคะ บางทีเราก็จะมานอนที่บ้านสร้างนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลบอนสีของเรานะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ ระหว่างรอลูกๆนะคะ ไปสอบโอเน็ตนะคะ เราก็มีเวลาวันเสาร์นะคะ ตอนเย็นเราก็ไม่ว่าง ตอนเย็นเราก็ต้องไปรับลูก แล้วก็ไปบ้านสร้างอีกนะคะ เราก็มีเวลาบ้างนะคะ เราก็เลยมาดูตู้กระโจมบอนสีของเรา มันมีบางอย่างที่ต้องชำรุดนะคะ แล้วก็ไปตามกาลเวลามันก็เปื่อยบ้าง แล้วก็เอาออกนะคะ เอาดึงออกเลย เราก็ไปซื้อมานะคะ ไปซื้อพลาสติกมา แต่ว่าเราลองวัดแล้วนะคะ พลาสติกมันเล็กนะคะ มันเล็กกว่ากระโจมที่ ที่เรามีอยู่นะคะ มันก็ใส่ไม่ได้ เราก็เลยเอาไว้ก่อนนะคะ บางอย่างมันเปื่อยบ้างนะคะ มันก็ยังพอใช้ได้ เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ มีประมาณสอง สองผืนนะคะ ที่มันใช้ไม่ได้ มันเปื่อยมากนะคะ มันก็เลยขาดไป เราก็เลยเอาออกนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ ก็มีน้ำนะคะ น้ำบางทีมันน้ำมันก็ไม่มีนะคะ ถ้าน้ำไม่มีเนี่ยต้นไม้เราอาจจะตายได้นะคะ เราก็เลยนะคะ เปลี่ยนน้ำกระโจมบอนสีนะคะ แล้วก็บางอย่างมันอาจจะต้นไม้ของเรามันอาจจะเน่านะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลานะคะ น้ำมันอาจจะมีพวกไรนะคะ พวกเพี้ย แล้วก็เอาออกมานะคะ เอาออกมาแล้วก็เอามาล้างน้ำนะคะ เอามาล้างน้ำ อันนี้ก็อย่างเช่นต้นบอนสีของเรานะคะ เราก็เอามาดูบอนสีของเราว่าอันไหนที่มันนี่ อันนี้ระหว่างที่ อ่า เราปัดกวาดเช็ดถูนะคะ นี่ปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็ดู กระโจมบอนสีของเราว่ามีบอนสีอันไหนที่ มันมีดินไหมนะคะ ตรงไหนไม่สะอาดเราก็กวาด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 นะคะ แล้วก็จะเอาน้ำนะคะ น้ำเก่านะคะ น้ำเก่าก็เสื่อมคุณภาพลงแล้วเราก็เอาไปเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีบางต้นนะคะ บางต้นมันก็จะมีดินหรือว่า เอ่อ ดินหรือว่ามันมีพวกไรพวกอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ออกมาเพื่อจะมาเปลี่ยน มา มาเปลี่ยนใส่ อ่า ใส่ดินใหม่นะคะ นี่บางอันเราก็ยกกระโจมเลยนะคะ ยกกระโจมออกมาเพื่อจะมาล้างน้ำ นะคะ มาล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำแล้วก็จะ อ่า ฉีดนะคะ มาฉีดกระโจมให้มันดูแบบสะอาดสะอ้าน เพราะว่าฝุ่นมันเกาะเยอะนะคะ เราก็จะเปลี่ยนทิศทางใหม่นะคะ เปลี่ยนทิศทางใหม่ แล้วก็อันไหนที่มันสกปรกแล้วเราก็เอาไม้กวาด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 นะคะ กวาดให้มันสะอาดสะอ้านนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ เราว่างๆนะคะ วันนี้เรามีเวลาแล้วก็มาดูเช็คดูความเรียบร้อยว่าบอนสีของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็จะมีบางต้นที่มันมีดินอยู่แล้วนะคะ เราก็เอามาเปลี่ยนใส่กระถาง ใหม่นะคะ เอาใส่กระโจมใหม่ เพราะว่าบางกระโจมเราก็ล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระโจมนะคะ กระโจมแล้วก็ฉีดฉีดฝุ่นมันออกนะ เพราะฝุ่นมันเยอะ แล้วก็จะมีน้ำในกระโจมที่มันแบบ อ่า มันดำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ เปลี่ยนน้ำใหม่ เพื่อจะไม่ให้ อ่า น้ำมันเน่านะคะ แล้วก็บางอัน บางอันแล้วก็มันจะมีตามซอกนะคะ พอเวลาเอากระโจมออกมานะคะ มันก็จะมีดินอยู่ แล้วก็ปัดกวาด ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ นี่ ปัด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  แล้วก็ดูนะคะ แล้วก็เรียง เรียงกระโจมใหม่นะคะ เรียงกระโจมใหม่ นี่แล้วก็เอาน้ำล้าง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 นะคะ ล้างถาดบ้างนะคะ ล้างกระโจมนะคะ มันเพราะว่ามันมีฝุ่นนะคะ นี่ นี่แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าบางทีมันมีพวก เชื้อราหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ